คอกสีชมพูของยายหนูส้มจุกมีนา พฤติกรรมที่แสนน่ารักของยายหนูมีนาในแต่ละวันเนี่ยทุกอย่างส่วนใหญ่อยู่ในสายตาของสมาชิกทุกคนที่เฝ้าติดตามน้องมาอย่างยาวนาน เราพอจะพูดได้เลยนะครับว่ามีนาเนี่ยเป็นเด็กช้างป่าพลัดหลงที่โชคดีมากที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ เพราะเธอได้รับการดูแลอย่างดีตั้งแต่วันแรกๆที่เธอเนี่ยพลัดหลงเข้ามา จากวันนั้นจนถึงวันนี้
เล็กกับมือกันจุดนี้กันเนาะ
จากกระบอกคู่ถึงลำปางลุ้นกันเหลือเกินว่ามีนาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างเนี่ยง่ายดายไปหมดเลยครับ มีนาสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากๆ เธอกลายเป็นเด็กน้อยที่ทุกคนเนี่ยต้องเอ่ยปากชมถึงความฉลาดและสดใสน่ารักของเธอ เธอกลายเป็นเด็กที่ทุกคนต้องเอ็นดู โดยเฉพาะแม่แสนดีที่มาเป็นแม่รับ ใครล่ะครับจะคิดว่ามีนาจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของแม่แสนดีเนี่ยได้ง่ายดายขนาดนั้น เขาฝึกดูดนมเข้าเต้าใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน มีนาก็ดูดเป็น หลังจากนั้นก็ถูกปรับให้อยู่กับแม่เพียงลำพัง มีนาก็ทำได้ อะไรกันเนี่ย นอกจากนั้นเรื่องที่ยากที่สุดจากระบบคู่ก็คือการกินพืชใบสีเขียว ทุกคนพยายามแล้วพยายามอีก แต่คว้าน้ำเหลวตลอดทุกครั้ง เสียต้นกล้วยไปเยอะมากๆ เสียหญ้าไปหลายกิโลเลยครับ ตัดมาทิ้งตัดมาขว้าง เพราะว่าเธอเนี่ยไม่กิน หลังจากนั้นเธอย้ายมาอยู่ที่ลำปางครับ เธอเนี่ยกลับกินหญ้าได้อย่างง่ายดายมากๆ แถมกินทุกอย่างซะด้วยสิครับ หญ้าเอ่ย หยวกกล้วยเอ่ย ปีกล้วยเอ่ย กินหมดเลยครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าเธอเนี่ยมีแม่แสนดี ซึ่งเป็นต้นแบบในการทำทุกอย่างให้เธอดูครับ ประโยชน์ของการมีแม่รับ มันก็ดีแบบนี้แหละครับ ส่วนภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ย มีนากำลังกินหยวกกล้วยครับ กินอย่างอร็ดอร่อยเลยเชียวละครับ บอลสีชมพูลูกนี้ใครล่ะครับจะคิดว่าอยู่รอดได้นานขนาดนี้ ทั้งที่โดนปู้ยี่ปู้ยำอยู่ตลอดเวลา เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ไม่ได้พักเลยครับ แต่บอลเนี่ยเขาทนได้ ทนมาได้จนถึงทุกวันนี้เลยครับ พี่แอดจ๋า มีนาเล่นแบบ safe safe แล้วค่ะ ไม่เล่นแบบแรงๆด้วย เดี๋ยวฟุตบอลจะพังอีก นี่เบาแล้วเหรอครับมีนา เบาแล้วค่ะพี่แอด พี่แอดดูสิคะ มีนากลัวบอลพัง เพราะว่ามีนาเนี่ยมีฟุตบอลอยู่ลูกเดียว ชอบเล่นบอลมากๆเลยค่ะ พี่แอดดูสิคะ มีนาเนี่ยเลี้ยงบอลเก่งขนาดนี้แบบนี้ ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ามีนาเนี่ยเล่นบอลเก่งขั้นเทพเลยค่ะ ขี้อวดอะ พูดถึงเรื่องความแข็งแรงของบอล แต่มาจบที่ความเก่งในการเล่นฟุตบอลของตัวเองซะงั้นน่ะ ธรรมดาค่ะ เก่งแล้วอวดได้ ให้มีนาเขาอวดไปเถอะครับ เพราะว่ามันคือความจริง ภาพที่เราเห็นทุกวันของมีนาก็คือความสดใสและความน่ารักของเธอเวลาที่เธอเล่นกับกิจกรรมสุดโปรดของเธอ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน หมอลุงควาน พี่ควานจากคชบาลลำปางนะครับ และสุดท้ายพี่ต้าครับ ที่ขยันถ่ายทอดเรื่องราวความน่ารักของมีนา ให้เราได้ติดตามชมกันทุกวัน ขอบคุณครับ